กองทุนหมู่บ้านกุดแฮด หมู่ที่ 9 ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ดำเนินการตามหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองดีเด่น ประจำปี 2568 ดังนี้ ด้านการบริหาร มีการจัดทำระเบียบหรือข้อบังคับของกองทุนให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับการปฏิบัติ และระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ว่าด้วยการจัดตั้งและบริหารกองทุนหมู่บ้าน พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยผ่านการเห็นชอบของที่ประชุมสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน มีกรรมการกองทุนหมู่บ้านจำนวน 9 คน และมีจำนวนกรรมการชาย 4 คน และหญิง 5 คน ดังนี้ นายสีทอง ศรีมุกดา ประธานกองทุน นายเคี้ยม สอนสำริด รองประธานกองทุน นายสวัสดิ์ คงวันดี ประชาสัมพันธ์ นางมุนิน ศรีมุกดา เหรัญญิก นางสาวประภาพร ศรีมุกดา ผู้ช่วยเหรัญญิก นางวิเชียร นาอุดม กรรมการติดตามหนี้ นายพล ศรีมุกดา กรรมการติดตามหนี้ นางสาวสกุลแก้ว ศรีมุกดา กรรมการติดตามหนี้ นางสาวน้ำอ้อย ศรีมุกดา กรรมการติดตามหนี้ กระบวนการได้มาของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน เป็นไปตามวาระการดำรงตำแหน่งตามที่ระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ พุทธศักราช 2551 กำหนด โดยมีการบันทึกรายงานการประชุม และแจ้งให้อนุกรรมการสนับสนุนระดับอำเภอรับทราบ มีการประชุมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เช่น ประชุมทุกเดือน 2 เดือนต่อครั้ง เพื่อแสดงออกถึงความต่อเนื่องในการบริหารงานที่จะส่งผลการดำเนินงานอย่างเหมาะสม มีการบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายในที่ดี มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อชี้แจงการดำเนินงานที่ผ่านมาให้สมาชิกทราบมากกว่า 2 ครั้ง โดยมีการแจ้งหนังสือเชิญประชุม และมีการจดบันทึกรายงานการประชุมเป็นประจำทุกครั้ง มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี และการกำหนดให้มีการประชุมสามัญประจำปีไว้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งได้แจ้งให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านรับทราบ เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการกำหนดแผนงานในแต่ละปี โดยแผนมีองค์ประกอบที่สำคัญ คือห้วงเวลาการให้กู้ยืม การติดตามสมาชิก ห้วงเวลาการชำระคืน การติดตามทวงถาม การแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น รวมไปถึงการจัดสรรกำไรสุทธิ มีการจัดเก็บเอกสารของกองทุนหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ จัดเรียงเอกสารแยกตามหมวดหมู่และระยะเวลาการเก็บเอกสาร มีระบบการจัดเก็บรักษา และกำหนดผู้รับผิดชอบชัดเจน สามารถสืบค้นข้อมูลย้อนหลังได้ 8 กองทุนหมู่บ้านบริหารจัดการภายใต้หลักธรรมาภิบาล กองทุนหมู่บ้านกุดแฮด มีการนำหลักการบริหารภายใต้หลักธรรมาภิบาลมาประยุกต์ใช้ในกองทุนหมู่บ้าน โดยมีหลักสำคัญ คือ หลักนิติธรรม กฎหมาย หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความรับผิดชอบ หลักการมีส่วนร่วม และหลักความคุ้มค่า มีการปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และระเบียบข้อบังคับของกองทุนอย่างเคร่งครัด ประกอบการถือปฏิบัติตามระเบียบ หรือข้อบังคับที่ผ่านความเห็นชอบจากสมาชิก รวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และการรักษาผลประโยชน์สูงสุดของกองทุนและสมาชิก ไม่มีเรื่องร้องเรียนจากสมาชิก กองทุนไม่มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับสมาชิก มีผลการดำเนินงานที่ไม่ขัดต่อระเบียบ หรือข้อบังคับของกองทุน ด้านการเงิน มีการจัดทำบัญชีและงบการเงินของกองทุนหมู่บ้านเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่สทบกำหนด มีการมอบหมายหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการจัดทำบัญชีของกองทุนหมู่บ้าน พร้อมแสดงเอกสารหลักฐานประกอบการพิจารณาครบถ้วนทุกรายการ การส่งเสริมการออมของสมาชิก สมาชิกเข้าร่วมฝากเงินฝากสัจกับกองทุนหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ สามารถพึ่งพาตนเองหรือแหล่งเงินทุนภายใน ลดการพึ่งพาเงินจากภายนอก มีการบูรณาการร่วมกับองค์กรการเงินภายในหมู่บ้าน หรือชุมชนในการแสวงหาความร่วมมือเพื่อจัดหาเงิน เพื่อสร้างโอกาสให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งทุนมากขึ้น ประโยชน์ที่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้รับจากการออมเงินกองทุนหมู่บ้าน สมาชิกได้รับผลตอบแทนจากกู้ยืมเงินเพิ่มมากขึ้น และมีการปันผลตามหุ้นจากการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี และกองทุนหมู่บ้านได้ใช้เงินออมในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ และสมาชิกได้รับประโยชน์การแก้ไขปัญหาหรือสนับสนุนการหนี้นอกระบบ ด้านสวัสดิการและสังคม การจัดสรรผลกำไรสุทธิเพื่อกิจกรรมการสาธารณประโยชน์ มีการจัดสรรผลกำไรสุทธิเพื่อกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่มีความหลากหลายของกิจกรรม ด้านเศรษฐกิจ ความสามารถในเชิงการบริหารธุรกิจ หรือการสร้างผลกำไร จากงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากสทบ SML ประชารัฐ กองทุนหมู่บ้านกุดแฮด มีการความสามารถในการบริหารงบประมาณที่ได้รับจากสทบ เพื่อให้ดำเนินการในเชิงธุรกิจชุมชนที่มีการนำเงินงบประมาณไปสร้างโอกาส และก่อให้เกิดรายได้ผ่านโครงการดังต่อไปนี้ โครงการจำหน่ายแก๊สหุงต้ม และให้เช่าและโครงการจำหน่ายปุ๋ย ซึ่งทั้งสองโครงการสามารถสร้างผลกำไรรวมปีละ 8,000 บาท